เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2568 เมื่อวันศุกร์ที่ 11กับบ่เข้าหรอกพี่น้องหลุด บ่เข้าก็คือ บอกว่าบ่เข้าเนาะพี่น้องก็มีหลักฐานให้เบิ่งความบ่เข้า เลขมันเป่ามันเบิ่น เลขบนมันออก11เลขล่างออก20บางเนี่ยเน้นให้71ออก11เสย เลขไหม เป็นไปทั่ว ส่วนเลขติดเลขประกบมันก็มีอยู่1กับ2เนาะพี่น้อง ให้เน้น71ออก11อันนี้คือผลมือวัน ศุกร์ที่11เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เมื่อวันจันทร์เพิ่นก็หยุด วันจันทร์ที่14วันจันทร์ที่14เพิ่นก็หยุดสงกรานต์16เพิ่น16วันพุธที่16เพิ่นก็หยุดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิเปิดทำการพุ่นละวันที่18มื้ออื่นพุ่นละพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่17เนาะ บ่เข้าก็คือบอกว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อก็มีหลักฐานให้เบิ่งความ พี่น้อง FC ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้พี่น้อง เข้ากลุ่มเข้าฟรี สแกนไลน์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่าหยังหรอกพี่น้องหรือว่าสิ ID ไลน์ตามเบอร์นี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ตามเบอร์นี้ก็ได้ บ่ได้เสียเงินเสียค่าหยังหรอกพี่น้องเข้าฟรีหรอก ศุกร์ที่18ลาวพัฒนา วิน 3 4 7 8 9 บนล่าง 3 3 กับ 4 เน้นที่ 3เด้อพี่น้องเด้อเน้น 3 4 7 4 8 4 9มักบ่พี่น้อง 3 7 3 8 3 9 6คู่บนล่างไปกลับ 6คู่บนล่างไปกลับ ส่วนเลข3ตัว 3ตัว 2 3 8 1 3 9เน้นติด3อย่างเดียวได้พี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นพี่น้อง38 39เน้นติดเก้า ติด เน้นติด3นะพี่น้อง38 39ตัวเน้นตัวเด่น ถ้าพี่น้องมักลักซี่ก็ได้ได้พี่น้องได้ เลขกับ6คู่6หางบนล่างไปกลับนี่แหละ อันนี้ตัวเน้นดอกนี่ ตัวซ่าสีจางๆนี่ ซื้อคงโน่ พี่น้องแคปหน้าจอได้วันศุกร์ที่18นี่ลาวพัฒนานี่ เลขวิ่งนี่3 4 7 8 9วิ่ง3กับ4เน้น3 4 7 4 8 4 9 3 7 3 8 3 9เน้น3 8 3 9 2 3 8 1 3 9ได้พี่น้องเลข3ตัวเอา พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอเอาถ้ามักขจัดตะขัดกระพานได้พี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันๆเฮงๆปังๆกัน สู่ผู้สู่คนที่เบิ่งคลิปนี้ขอให้รวยๆเฮงๆเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยแน่พี่น้องเพราะได้มีกำลังใจให้คลิป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม